สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนานะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ โรยขี้งัวนะครับโรยขี้งัวสไตล์ของช่องผมก็ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ก็แค่ มีขี้งัวนะครับ แล้วก็ รถขุบหรือรถไถเดินตาม1คันนะครับ กับ เครื่องพ่นปุ๋ยอีก1เครื่องนะครับ ว่าเราจะทำการพ่นยังไงให้ไม่เหนื่อยแล้วก็ ใช้สมองเยอะกว่ากำลังนะครับ แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใช้อุปกรณ์ที่มีราคาแพงมากมายนะครับ โดย แค่เราต้องออกแบบคิดสักน้อยหนึ่งนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเราใช้อะไรกันบ้างนะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ อย่างแรกที่เราต้องมีเลยก็คือขี้งัวนะครับ ขี้งัวก็ วางพื้นไว้แบบนี้แล้วนะครับ เป็นขี้งัวต้องแห้งนะครับ ถ้าขี้งัวเปียกจบครับ ต้องรอแห้งอย่างเดียวนะครับ อย่างต่อไปก็คือสาลี่นะครับ รถไถเดินตามนะครับ แล้วก็ เครื่อง พ่น ปุ๋ยนะครับ หรือว่าพ่นข้าวก็มัดกับเชือกแล้วก็สาลี่ไว้อย่างนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ จะตักขี้งัวใส่ตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยว เราก็ตักใส่ให้เต็มสาลี่เลยนะครับ แล้วเราก็มีรถไถนะครับ เดินตามนะครับ ง่ายๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปโรยแปลงนี้ก่อนนะครับโรยเป็นแถวไปเลยนะครับ ว่าเราจะได้ขนาดไหน อย่างแรกเลยก็อาจจะมีกระตุกกระตักกันบ้างนะครับ ในการ ถือกล้องหรือจับกล้อง เพราะว่าไม่มีแผนกถือนะครับ แผนกจับ ก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ เพราะว่าทำงานคนเดียวนะครับ ไม่ได้มีใครมาช่วยถือ เพราะว่า คุณ ภรรยาเลี้ยงลูกนะครับ เดี๋ยว เราจะมาดูกันว่า มันจะ work ไหมแล้วมันดีแค่ไหนนะครับ เผื่อพวกท่านเอาไปพิจารณาแล้วก็ทดลองทำเอานะครับ ขี้งัวก็ประมาณนี้นะครับซุยประมาณนี้นะครับ นี่ ขี้งัวผมนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปโรยนะครับโรยในนานะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงงัวด้วยในนาเราก็มีขี้งัวอยู่แล้วนะครับ เราก็จะใส่มูลสัตว์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ฝากบอกก่อนหนึ่งเรื่องนะครับว่าการทำแบบนี้ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วของการทำข้าวก็คือการบำรุงดินนะครับ แต่มันจะบำรุงได้ทุกคนหรือเปล่า อันนี้ก็อยู่ที่พวกท่านขยันหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวผมก็พิจารณาว่าถ้าเหลือเงินเยอะได้กำไรเยอะก็ควรทำแต่ถ้ายังเป็นหนี้เป็นสินอยู่นะครับ แล้วทำนาแบบเดิมๆหรือว่าใช้หลักสูตรผมไปทำแล้วยังได้กำไรหรือว่ายังไม่ขาดทุน ก็ยังไม่ต้องบำรุงครับ ใช้หนี้ให้หลุดก่อนนะครับ ไม่ใช่ไปบ้าตามกระแสนะครับ เดี๋ยวจะเจ๊งชิบหายหมดนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวไปดูเลย เดี๋ยวผมตักขี้งัวกองก่อนนะครับ แล้วดูสภาพว่าแล้งขนาดไหนครับ นี่มิถุนายนนะครับ กันยานะครับ คุณคิดว่าฝนบ้านผมจะมาเมื่อไหร่นะครับภาคกลางผมบอกเลยว่าถ้าไม่สิงหากันยาอาจจะไม่ตกด้วยซ้ำนะครับ ไปเดี๋ยวผมตักขี้งัวกองก่อนนะครับ นี่นะครับขั้นตอนการทำนะครับสาลี่1คันลูกขุดเดินตามอีก1คันนะครับแล้วก็เครื่องพ่นปุ๋ยนะครับมัดกับสาลี่ไว้แล้วก็ขี้งัวใส่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะโรยยังไง ก็เรียบร้อยนะครับในการตักขี้งัวนะครับหรือว่าคุยขี้งัวให้เป็นกองก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะตักใส่สาลี่นะครับต่อจากคลิปเมื่อกี้นี้เลยนะครับ ขี้งัวก็จะแห้งประมาณนี้นะครับแล้วก็กองประมาณนี้นะครับ ก็ ประมาณ 6-7 กองหรือ10 กองนะครับก็ใส่ให้เต็มสาลี่นะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำการโรยนะครับเดี๋ยวเราถ่ายกันอีกทีว่าเติมใส่สาลี่แล้วเต็มเป็นยังไงนะครับ ก็ต่อเลยนะครับหลังจากเราใส่สาลี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้ขี้งัวบนสาลี่ประมาณนี้นะครับ ก็ให้ ก่อนใส่ขี้งัวเนี่ยตั้งไอ้ปากพ่นเนี่ยให้อยู่ข้างบนไว้นะครับเพราะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปเอาตีนเกี่ยเกี่ยเกี่ยนะครับให้ลมมันเป่าออกไปนะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่ายังไง ไปครับ ก็อาจจะสะดุดหน่อยนะครับเพราะว่าเราขี่มือเดียวนะครับ ก็จะวิ่งอยู่ประมาณเกียร์หนึ่งนะครับจะได้ไม่เร็วเกินไป เดี๋ยวผมก็จะโรยจากตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเราตรงไหนที่เราดานเราก็จะโรยก่อนนะครับ ก็มือเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ เตรียมตัวนะครับสตาร์ทเครื่อง เครื่องหว่านปุ๋ยนี่ส่วนใหญ่จะติดง่ายนะครับโชคทีหนึ่งก่อน ก็มาต่อกันเลยนะครับผิดพลาดนิดหน่อยบอกว่าติดง่ายติดยากซะแล้วครับ เดี๋ยวเรากระตุกกันนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับคุณก็แค่ขี่วิ่งขุบเบาๆอย่างนี้นะครับ แล้วคุณก็ควบคุม นะครับให้มันอยู่ในแนวทางนะครับแล้วคุณก็พ่นแบบนี้แล้วคุณก็ตีนเตะอย่างเงี้ยครับ เนี่ยครับมันก็จะกระจาย โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงอะไรครับแค่ควบคุมขุบนะครับคนเดียวก็สามารถทำได้นะครับ เนี่ยครับแล้วเราก็เขี่ยอย่างเงี้ยครับ เขี่ยลงไปนะครับเนี่ยค่อยๆค่อยๆเขี่ยไปนะครับ พยายามหาแนวลม ให้ดีนะครับ คือเนี่ยคุณนั่งทำได้เลยนะครับแล้วก็ โคยโรยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยมันก็จะไปอย่างเงี้ยครับ แต่มันอันนี้ทำคนเดียวไงครับมันถึงได้ลำบากหน่อยเพราะว่ารถขุบมันต้องควบคุมด้วยนะครับ คนเดียวก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ ทำไปด้วยถ่ายไปด้วยนะครับ จริงๆมันจะต้องทำสองคนนะครับคือขับขุบคนหนึ่งแล้วก็นั่งโรยคนหนึ่งนะครับคือโรยนี่ก็คือเราสะพายเครื่องอะครับ อันนี้มันก็จะลำบากหน่อยคนเดียวอะครับ มันก็ต้องหันกลับเครื่องขุบอีกครับ วุ่นวายหน่อย ก็เดี๋ยวผมโรยก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ ไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับหมดแล้ว ก็ทุกทีเราจะต้อง โรยสองคนนะครับก็คือ ขับขุบคนหนึ่งนะครับหรือว่าจริงๆมันทำคนเดียวก็ได้นะครับแต่มันไม่มีคนถ่ายคลิปให้ครับ จริงๆถ้าโรยคนเดียวเนี่ยเราก็ขับขุบนะครับปล่อยขุบให้มันเดินเกียร์หนึ่งไป นะครับ แล้วก็ ให้ เราสะพายเครื่องฉีดนะครับเนี่ยสะพายเครื่องฉีดขี้งัวมันก็จะลายประมาณนี้นะครับ เนี่ยมันก็จะลายบางประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะเป็นขี้งัวลายๆประมาณนี้ครับทั่วนา ก็เดี๋ยว ขอตัวไปทำให้เสร็จๆก่อนนะครับ อันนี้ก็เนี่ยประมาณนี้นะครับขี้งัวที่มันอยู่ในนาที่เราลายไปทั่วนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ทำแบบขี้เกียจนะครับต้องพูดง่ายๆไม่ได้เป็นคนขยันนะครับ เป็นคนขี้เกียจ นะครับ แต่เราใช้เครื่องมือของเรา ที่พอมีให้เป็นประโยชน์นะครับ ก็เช่น ผมมีรถไถเดินตามนะครับ ผมก็ใช้รถไถเดินตาม ทำเอานะครับ แล้วผมก็ใช้เครื่องหว่านนะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ